ครับกลับมาในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เราจะไปดูการ ตรวจหาสารเสพติดกันของตำรวจนะครับ
อือฮึ
เวลาตำรวจจะไปตรวจหาสารเสพติดหรือว่าจับผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ก็จะต้องมีการพกเอาอุปกรณ์นะครับการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีก็เป็นจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับหรือว่าสกปรกด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
บางบางครั้งเนี่ยจะต้องมีการตรวจฉี่นั่นเองนะครับ
อืมใช่แล้ว แต่ว่าตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอาจจะมีทางเลือกใหม่นะคะที่สะดวกสบายกว่ามากเลย เพราะว่ามีนักศึกษากลุ่มหนึ่งของโปแลนด์ค่ะ ได้ผลิตผลิตนะคะแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
ครับ
สามารถตรวจได้อย่างง่ายดายเลยว่าคนคนนั้นเนี่ยมีสารเสพติดในร่างกายหรือเปล่า
อืมครับ
จะวิธีใช้งานนะคะยุ่งยากลำบากแค่ไหน จะมีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ครับ ครับที่เราเห็นหนุ่มสองคนนี้นะครับทำอยู่เขาไม่ได้ถ่ายรูปเล่นกันนะครับเพื่อเอาไปลง Facebook หรือว่าอะไรทำนองนั้นแต่เขากำลังสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันที่เพิ่งพัฒนาขึ้นมาใหม่ซึ่งเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้มีความสามารถในการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของมนุษย์เราได้นะครับด้วยการตรวจจับความผิดปกติของดวงตานั่นเอง
อืม ค่ะแอปพลิเคชันนี้นะคะเป็นฝีมือแล้วก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษา สาม คนค่ะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งเมืองกดันส์ของประเทศโปแลนด์ ที่เขาใช้เวลา หก เดือนในการพัฒนาขึ้นมา ส่วนวิธีการใช้งานเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายค่ะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ในโทรศัพท์ จากนั้นก็ใช้กล้องของโทรศัพท์เนี่ยเล็งไปที่ดวงตาของผู้ถูกตรวจ แล้วก็รอให้แสงแฟลชสว่างขึ้น จากนั้นค่ะระบบของแอปพลิเคชันจะตรวจดูปฏิกิริยาของดวงตาที่มีต่อแสงแฟลชเพื่อดูการตอบสนองของตาดำแล้วก็ม่านตา พอตรวจเสร็จค่ะ ระบบก็จะแสดงผลบนหน้าจอโทรศัพท์ให้เห็นเลย ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีค่ะ
ครับกลุ่มนักศึกษาเจ้าของผลงานได้ส่งแอปพลิเคชันตัวนี้เข้าประกวดด้วยนะครับในงาน International Imagine Cup นะครับซึ่งเป็นงานประกวดความคิดสร้างสรรค์ระดับสากลโดยปีนี้จัดขึ้นที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กประเทศรัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองแล้วก็ไปเข้าตากรรมการด้วยนะครับจนสามารถคว้ารางวัลที่สองมาครองได้
อืม ค่ะ นายพาเวล โนวาสคอฟสกี้นะคะ
To jest taki test
ห นึ่งในสมาชิก
jak
กลุ่มที่เป็นเจ้าของผลงานค่ะ
inne testy, czyli
ก็บอกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะช่วยให้การ
test śliny,
ตรวจสะดวกง่ายดายขึ้น
które zawsze muszą być potwierdzone testami krwi,
แถมยังประหยัด ค่าใช้จ่ายอีกด้วย เพราะเสียเงินค่า
bo one dopiero dają sto procent wiarygodny wynik.
โหลดแอปเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งดอลลาร์ หรือว่า ประมาณสามสิบบาท
I właśnie po takim teście też,
เท่านั้น ถูกกว่าค่ะ เมื่อเทียบ กับการตรวจปัสสาวะ
jeżeli nasza aplikacja wykaże, że ktoś jest pozytywny alkoholem,
หรือว่า ตรวจน้ำลายหลายเท่า แต่ก็ยอมรับค่ะ ว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย
to tam są wykonane test krwi.
ยังมีความสามารถในวงจำกัด แล้วก็อาจจะ ยังใช้เป็นหลักฐานในทางกฎหมายไม่ได้ ทางที่ดีค่ะ คือควรจะมีการตรวจซ้ำด้วยวิธีการแพทย์อีกครั้งเพื่อที่จะได้ผลอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้โดยแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Modern Drug Test นั่นเองนะครับจะออกสู่ท้องตลาดในอีก
อืม
สอง สัปดาห์นับจากนี้ แล้วก็จะสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Microsoft Mobile เท่านั้นนะครับ ระบบอื่นๆอย่างเอ่อ iOS หรือว่า Android นี้นะครับจะต้องรอไปก่อนครับ
อ่ะก็พูดถึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดตรงๆเนี่ยการตรวจสารเสพติดถ้าการตรวจปัสสาวะก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลค่ะ
อืม ครับยุ่งยากด้วยนะครับจะต้องเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็จะต้องโอ้โหมีขวดมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่แอปพลิเคชันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะดูว่าสะดวกแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเอามาใช้จริงๆเนี่ยเราก็คงจะต้องซื้อโทรศัพท์มือถือให้เจ้าหน้าที่นะครับอาจจะต้องเสียสตางค์หลายเครื่องหน่อย
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม อ๋อ <laughs> ใช่แล้วค่ะ อือฮึอ่ะ
นะครับ เอาละครับไปดูข่าวที่สี่เป็นเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ไปกันที่ประเทศอังกฤษค่ะ คือตอนนี้เนี่ยเรื่องของเจ้าชายน้อย เจ้าชายน้อยของราชวงศ์อังกฤษเนี่ยเป็นที่ฮือฮากันไปทั่วเลย
อืมครับ
หลายคนก็ติดตามข่าวนี้ แล้วก็มีการร่วมเฉลิมฉลองร่วมยินดีด้วยมากมายค่ะซึ่งทางอังกฤษเนี่ยทางโรงกษาปของเขาเขาก็เตรียมที่จะผลิตเหรียญนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกเพื่อมอบให้กับประชาชนค่ะ
อืม ครับ ครับทางโรงกษาปนะครับซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตเหรียญเนี่ยจะผลิตขึ้นมาในจำนวนที่จำกัดเท่านั้นโดยจะมอบให้กับครอบครัวที่กำลังหรือว่ามีบุตรเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันกับที่รัชทายาทพระองค์ใหม่
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ถือกำเนิดขึ้นหรือว่าประสูติขึ้นมานะครับก็เราก็จะไปดูหน้าตาของเหรียญนี้กันเลยครับเชิญครับ
อือฮึ เด็กทารกชาวอังกฤษนะคะที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาหรือว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เจ้าชายน้อยค่ะ หรือว่าเจ้าชายแห่งเคมบริดจ์เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ในการขอรับเหรียญที่ระลึกจากโรงกษาปที่ทางโรงกษาปเนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองวันแห่งความชื่นชมยินดีค่ะ
ครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีราคาหนึ่งเพนนีนะครับเป็นสีเงินนะครับทำให้กับทารกที่เกิดใหม่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวอังกฤษมายาวนานหลายศตวรรษแล้วนะครับเป็นเครื่องหมายแห่งการอวยพรเนี่ยให้เด็กมีความสุขแล้วก็โตขึ้นมาจะได้ร่ำรวยร่ำรวยนั่นเอง
ค่ะ อืมอ่ะอย่างในโอกาสนี้ค่ะ
นะครับ
ทางโรงกษาปของอังกฤษเนี่ยเขาก็ผลิตเหรียญเพนนีนี้ชุดพิเศษขึ้นผลิตขึ้นมาเพียงแค่สองพันสิบสาม
ครับ
อันเท่านั้นค่ะ ก็เปรียบเสมือนเหรียญโชคดีเนาะเพื่อที่จะตอบแทนความกระตือรือร้นของชาวอังกฤษทั่วประเทศเลย
อืม
ที่ติดตามข่าวการมีพระประสูติการของเจ้าหญิงเคทหรือว่า Duchess of Cambridge มาโดยตลอดค่ะ
ครับสำหรับครอบครัวไหนที่อยากได้เหรียญนี้นะครับก็จะต้องเข้าไปลงทะเบียนใน Facebook ของโรงกษาปพร้อมกับสแกนสูติบัตรของทารกนะครับเพื่อเป็นเครื่องยืนยันด้วยว่าเอ่อเกิดวันนั้นจริงๆนะครับซึ่งคาดว่าความต้องการของประชาชนอาจจะมีมากกว่าจำนวนเหรียญที่ผลิตออกมาครับ
อืม ค่ะ อืมอ่ะซึ่งผู้อำนวยการโรงกษาปนะคะก็ออกมาโปรโมท การมอบของที่
Obviously, the arrival of the, the royal baby will, will be a very special day, not just for the Duke and Duchess of Cambridge,
ระลึกแบบนี้ คือออกมา โปรโมทด้วยตัวเอง เลย โดย ระบุข้อกำหนดอย่างชัดเจน ค่ะว่าจะมอบให้
but it also will be a very special day for the supporters which brought us across the country to help their own uh, child.
กับทารก เกิดใหม่เมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมาเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้ ค่ะประชาชนหลาย คน
And what we wanted to do was gift each of those children a lucky chunk of penny on arrival of their birth.
ส่งคำขอเข้ามา แต่ว่าพอตรวจสอบแล้วพบ ว่าหลายคนเข้าใจผิดค่ะคือ
อืมครับ
มีผู้หญิงอยู่คนนึงนะคะ เธอส่งสำเนาสูติบัตรของสามีมา คือสามีเนี่ยวัย หกสิบสี่ปีแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อครับแต่เกิดวันนี้ <laughs> ครับ
ใช่ก็เกิดวันที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมเหมือนกัน แต่ว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นู่นก็อดได้ไปค่ะ
อืมครับ ครับก็คล้ายๆกันทุกประเทศนะครับเวลามีบุคคลสำคัญถือกำเนิดขึ้นมานี่เขาก็จะมีการทำนู่นทำนี่เพื่อฉลองกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะอะ แต่ว่าผลิตขึ้นมาแค่ สองพันสิบสาม อันเนาะก็ดูจะน้อยหน่อย
อืม ครับ
เพราะว่าความจริงในวันวันหนึ่งทั่วประเทศอังกฤษ น่าจะมีเด็กเกิดมากกว่านี้เยอะเหมือนกันค่ะ
อืมเอาละครับก็ปิดท้ายแล้วนะครับวันนี้ยังอยู่ในกระแสของเอ่อการประสูติของเจ้าชายน้อยนะครับคราวนี้เราไปดูเอ่อพวกบรรดาคุณแม่หรือว่าว่าที่คุณแม่กันนะครับปรากฏว่าหลายต่อหลายคนเลยตอนนี้ที่เป็นว่าที่คุณแม่เนี่ยกำลังคลั่งไคล้กระแสของเจ้าชายน้อยกันนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าจะไปมองหาซื้อของที่เกี่ยวเนื่องกับเอ่อการประสูติของพระองค์นะครับทำให้เศรษฐกิจของอังกฤษเนี่ยคาดกันว่าการใช้จ่ายของบรรดาว่าที่คุณแม่ที่จะซื้อของให้กับลูกน้อยที่จะเกิดมาเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจในอังกฤษเนี่ยมีเงินหมุนเข้ามาถึง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
สองร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสักหมื่นกว่าล้านบาทเยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ อ่ะ นี่ก็คือเนื้อหาของเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ แล้วก็รีรันช่วงกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที รวมถึงพูดคุยติชมรายการเข้ามาค่ะ ที่แฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel แล้วก็รับชมย้อนหลังได้นะคะ ที่ YouTube ค่ะ พิมพ์ Search เข้าไปนะคะ เกาะกระแสโลก Media News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ